ธรรมธาราบทที่สองพระปลอม งานดับเพลิงกิเลสของอาตมาที่อารามเชิงดอยสุเทพดำเนินไปอย่างราบรื่น อาตมาตื่นจากการจำวัดในเวลาสี่นาฬิกาแล้วก็แปรงฟันล้างหน้าเสร็จแล้วเข้าห้องไหว้พระสวดมนต์แผ่ส่วนกุศลแก่มารดาบิดาครูอาจารย์และสัตตนิกายทุกหมู่เหล่าในสามภพ เวลาประมาณสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครองจีวรออกไปเดินจงกรมบนทางจงกรมระหว่างต้นสักสองต้น มือทั้งสองประสานกันไว้ข้างหน้าทอดสายตาชั่วสี่ศอกเดินช้าๆกลับไปกลับมาสำรวมจิตให้เป็นสมาธิตั้งสติไว้ที่กริยายกเท้าก้าวเดินทุกระยะเวลาประมาณห้านาฬิกาหยุดเดินจงกรม ไปนั่งพักผ่อนอิริยาบถที่เฉลียงหน้ากุฏิที่พัก ขณะที่นั่งก็พยายามหยิบยกเอาธรรมข้อใดข้อหนึ่งมาคิดพิจารณา จนกระทั่งแสงเงินแสงทองจับขอบฟ้าเบื้องบุรพาทิต บรรยากาศในอารามเริ่มอึ่งอ่อนด้วยเสียงนกเสียงกาที่ตื่นขึ้นเรียกร้องกันออกหากิน จึงเข้าห้องเก็บสิ่งของเข้าที่เป็นระเบียบกวาดถูพื้นห้องและบริเวณกุฏิให้สะอาดเรียบร้อย หลังจากนั้นถ้าอากาศไม่หนาวเกินไปก็ส่งน้ำชำระกายเมื่อรู้สึกปลอดโปร่งสบายกายสบายใจแล้วก็ครองจีวรซ้อนสังฆาติหยิบเอาบาตรมาสะพาย แล้วก็ออกภิกขาจารตามหมู่บ้านที่เรียงรายอยู่รอบๆอารามด้านตะวันออก เมื่อได้ภัตตาหารพอสมควรแล้วก็กลับอารามนั่งพักผ่อนพอหายเหนื่อยแล้วก็ลงมือฉัน โดยเปิดห่อกับข้าวต่างๆเทลงในบาตร เสร็จแล้วสำรวมจิตคิดว่าเราจักบริโภคอาหารเพียงเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ และอยู่เพื่อทำความดีทั้งแก่ตนและคนอื่น จักไม่บริโภคเพื่อความอร็ดอร่อยเพื่อสนุกสนานหรือเพื่อบำรุงกายเปล่งปลั่งงดงาม จักบริโภคอาหารเพื่อแก้โรคหิวเช่นเดียวกับคนป่วยบริโภคยา เมื่อพิจารณาเสร็จแล้วก็ลงมือฉันอาหารด้วยอาการสำรวม ฉันเสร็จแล้วนำเศษอาหารที่เหลือไปเทให้สุนัขสองตัวซึ่งมานั่งคอยรับเศษอาหารอยู่เป็นประจำทุกเช้า ล้างบาตรเช็ดบาตรเทและล้างกระโถนแก้วน้ำช้อนส้อมเก็บเข้าที่เรียบร้อยแล้วก็นั่งสำรวมจิตอุทิศส่วนกุศลแก่ชาวบ้านผู้ให้ทาน และอำนวยให้เขามีความสุขในโลกิยวิสัยกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยก็ย่างเข้าสิบนาฬิกา หลังจากนั้นก็ใช้เวลาในการอ่านหนังสือธรรมะบ้างหนังสือวิทยาการและสารคดีทางโลกบ้างประดับความรู้ จนถึงเวลา สิบสามนาฬิกาจึงหยุดพักผ่อนจำวัดกลางวัน ก่อนจะเข้าที่จำวัดก็กำหนดหมายในใจว่าจะลุกขึ้นภายในหนึ่งชั่วโมง พอถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาตื่นขึ้นล้างหน้าล้างตาแล้วไปนั่งที่แคร่ใต้ต้นไม้ริมอ่างเก็บน้ำอ่านหนังสือบ้างพิจารณาธรรมข้อใดข้อหนึ่งบ้างเขียนบันทึกความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากการวิจารณ์ธรรม ลงในสมุดส่วนตัวบ้างสนทนากับแขกที่มาหาบ้างจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หลังจากนั้นกลับกุฏิน้อยที่พักปัดกวาดบริเวณกุฏิด้วยคราดเช็ดถูพื้นกุฏิตักน้ำฉันน้ำใช้ใส่ตุ่มเสร็จแล้วก็ส่งน้ำชำระกาย จนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาจึงครองจีวรไปนั่งสนทนาธรรมกับเพื่อนภิกษุที่กุฏิอื่น ประมาณ ยี่สิบนาฬิกากลับกุฏิแล้วเดินจงกรมเป็นเวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาที แล้วจึงนั่งพักผ่อนที่เฉลียงเมื่อหายเหนื่อยแล้วก็กลับเข้าสู่กุฏิปิดประตู นั่งเข้าที่เจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา จึงไหว้พระสวดมนต์ตอนเย็นเสร็จแล้วสำรวมจิตใจสำรวจดูการประพฤติปฏิบัติของตนตั้งแต่ขณะที่ตื่นขึ้นครั้งแรกจนถึงเวลานั้นว่า มีอะไรผิดพลาดบกพร่องบ้างทั้งในด้านการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันการรักษาพระวินัยและการบำเพ็ญเพียรทางจิตใจ ถ้าพบข้อบกพร่องเพียงเล็กน้อยก็ตั้งใจใหม่ว่าจะแก้ไขดีขึ้นในวันต่อไปถ้าพบว่าตนปฏิบัติได้บริบูรณ์ดีขึ้นก็เกิดปีติ ตั้งใจแผ่ส่วนกุศลอันเกิดจากความดีนั้นแก่มารดาบิดาครูอาจารย์และสัตตนิกายทุกหมู่เหล่า แล้วก็เอนกายลงนอนด้วยความตั้งใจว่าจะลุกขึ้นในเวลาสี่นาฬิกา อาตมาปฏิบัติเช่นนี้วันแล้ววันเล่ารู้สึกมีความสงบสุขทั้งกายใจ ในด้านร่างกายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ในด้านจิตใจก็มีความสงบสุขมากขึ้น เป็นความสุขเยือกเย็นลึกซึ้งอย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อนในชีวิตนี้กระมังคือนิรามิสุขที่พระอริยะเจ้าสรรเสริญ ในด้านการสั่งสอนผู้อื่นอาตมาก็ทำเท่าที่โอกาสจะอำนวย เช่นบ่ายวันหนึ่งขณะที่นั่งอ่านหนังสืออยู่บนแคร่ริมสระน้ำได้มีชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งเข้ามาหาอาตมาทั้งสองคนสวมเสื้อเชิ้ตแขนสามส่วนลายเกะกะบาดตา นุ่งกางเกงรัดรูปจนแทบนั่งพับเพียบไม่ได้ฝ่ายชายไว้ผมยาวฝ่ายหญิงตัดผมสั้นจนแทบมองไม่ออกว่าใครเป็นชายใครเป็นหญิง อาตมามิได้เอาใจใส่กับเสื้อผ้าแพรพันของเขามากนัก คิดเสียว่าการแต่งตัวของคนย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกระแสโลกเป็นธรรมดา มีแต่การแต่งตัวของพระภิกษุเท่านั้นที่คงอยู่อย่างเดิมตลอดเวลากว่า สองพันห้าร้อย ปี ท่านครับท่านมีของดีป้องกันตัวบ้างไหม ชายหนุ่มเอ่ยถามขึ้นหลังจากนั่งลงยกมือไหว้ มีอาตมาตอบสั้นๆกรุณาให้ผมกับแฟนไว้ใช้บ้างจะได้ไหมครับ เขาพูดพลางชำเลืองตาไปทางหญิงสาวซึ่งนั่งพลิกกลับไปกลับมาด้วยความลำบาก ให้ก็ได้แต่เกรงว่าโยมจะไม่รับ อาตมาตอบใช้คำแทนชื่อเขาว่าโยม ซึ่งอาจจะฟังไม่สนิทหูนักเมื่อนำมาใช้กับเด็กหนุ่มเช่นนั้นแต่อาตมาได้ใช้คำว่าโยมกับคนทุกเพศทุกวัยมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว จำได้ว่าตั้งแต่วันแรกที่อุปสมบททีเดียว จึงไม่เกิดความรู้สึกตะกิดตะขวงใจแต่อย่างใด รับสิครับทำไมจะไม่รับถ้าท่านให้ เขาตอบด้วยสำเนียงแสดงความสงสัย แต่โยมก็ยังไม่ทราบว่าของดีที่อาตมาใช้ป้องกันตัวคืออะไร ถ้าทราบบางทีโยมอาจจะไม่อยากได้อาตมาจะบอกให้ก็ได้ว่าของดีที่อาตมาใช้ป้องกันตัวคืออะไร นี่ไงล่ะ อาตมาเอามือจับชายจีวรยกให้เขาดูชายหนุ่มหญิงสาวหัวเราะขึ้นคิกคักพร้อมกัน โยมอาจจะเข้าใจว่าอาตมาพูดเล่นแต่อาตมาพูดเล่นไม่เป็น นี่แหละคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในโลกไม่ใช่เกราะธรรมดาแต่เป็นเกราะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานไว้กว่า สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ผู้ใดใช้เกราะนี้ป้องกันตัว ผู้นั้นไม่เพียงแต่ปลอดภัยแคล้วคลาดจากกระสุนปืนและคมหอกคมดาบอย่างเดียวยังได้รับความเคารพนับถือจากประชาชนอีกด้วย ถ้าโยมใส่เสื้อเกราะธรรมดาเดินเข้าไปในเมืองคนเห็นเข้าอาจจะเกิดความหวาดกลัวบางคนอาจจะรังเกียจบางคนอาจจะเห็นเป็นของขำแต่ถ้าใส่เสื้อเกราะของพระพุทธเจ้าทุกคนที่เห็นเข้าจะทราบทันทีว่า นี่คือธงแห่งพระอริยะเจ้าเป็นเครื่องหมายความสงบสุขความบริสุทธิ์สะอาด ยามปกติเขาจะเกิดความเคารพนับถือในยามคับขันเขาจะเกิดความอบอุ่นใจเมื่อได้พบเห็น ถ้าโยมใส่เสื้อเกราะธรรมดา โยมอาจจะต้องซื้ออาหารรับประทานเองแต่ถ้าโยมใส่เสื้อเกราะนี้จะมีคนนำอาหารมาถวายพร้อมยกมือไหว้ โยมเห็นหรือยังล่ะว่าเสื้อเกราะนี้ดีอย่างไร เห็นแล้วครับชายหนุ่มตอบยิ้มยิ้มแต่ผมเห็นจะรับไม่ได้ล่ะครับเพราะผมยังไม่อยากบวชของป้องกันตัวอย่างอื่นเช่นพระเครื่องรางท่านไม่มีบ้างหรือครับผมต้องการชนิดนั้นมากกว่า พระเครื่องรางอาตมาก็มีแต่ที่อาตมามีอยู่เป็นพระแท้ไม่ใช่พระเทียมถ้าโยมต้องการพระแท้อาตมาก็พอจะให้ได้ แต่ถ้าจะเอาพระเทียมเห็นจะต้องไปหาที่อื่น ก็เอาพระแท้สิคะ หญิงสาวเอ่ยขึ้นบ้างหลังจากนิ่งเงียบมาตลอดเวลา พระเทียมพระปลอมเอามาทำไม เธอแสดงอาการไม่พอใจในความเยินเย้ยของอาตมาเล็กน้อย ครับชายหนุ่มเสริมเราต้องการพระแท้ อาตมาถามดูก่อนเพื่อความแน่ใจเพราะมีคนเป็นอันมากที่มาหาอาตมาเพื่อขอพระเทียม ครั้นอาตมาให้พระแท้ก็ไม่พอใจจะขอเปลี่ยนเอาพระเทียมให้ได้ พอมาถึงตอนนี้อาตมาสังเกตเห็นสองหนุ่มสาวมองหน้ากันด้วยดวงตาและท่าทางแสดงความประหลาดใจ แล้วชายหนุ่มก็เป็นฝ่ายพูดขึ้น รู้สึกว่าคำพูดของท่านเต็มไปด้วยเลสไนย ผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่าท่านจะมาไม้ไหนบางทีอาจจะถูกท่านหลอกอย่างเรื่องจีวรเมื่อกี้นี้ก็ได้ อาตมาเกิดความไม่พอใจเล็กน้อยที่ถูกกล่าวหาว่าหลอกลวงแต่เพราะมีปกติเพ่งดูจิตของตนอยู่เสมอด้วยจิตตานุปัสสนากรรมฐานจึงระงับยับยั้งความไม่พอใจนั้นไว้ สะกดใจแผ่เมตตาแก่ชายหนุ่มและพูดขึ้นช้าๆ อาตมาอยู่ในป่ามานานพอที่จะได้รับบทเรียนจากต้นไม้ขอให้โยมมองดูใบไม้เหล่านี้เถิดมันจะไม่ร่วงหล่นลงมาเลยนอกจากว่ามันจะแก่พอที่จะร่วงหล่นได้คำพูดของอาตมาก็เช่นเดียวกัน จะไม่มีคำใดร่วงหลุดออกมาจากปากนอกจากจะเป็นความจริง อาตมาเลิกพูดคำเหลวไหลและคำลวงมาตั้งแต่วันแรกที่อาตมาอุปสมบทเมื่อแปดปีมาแล้ว ผมขอโทษครับถ้าผมเผลอใช้ถ้อยคำรุนแรงไป ชายหนุ่มกล่าวอย่างน่าเจือนเจือนพลางยกมือไหว้ เพื่อมิให้มีปัญหาใดๆผมขอเรียนเสียเลยว่าผมต้องการพระเครื่องรางชนิดที่เขาใช้แขวนคอกันอยู่ทั่วไปท่านคงรู้จักดี โยมโยมเคยได้ยินคำว่าพระปฏิมาไหม เคยครับเขาตอบคิ้วขมวดเล็กน้อย โยมทราบหรือเปล่าคำว่าปฏิมาแปลว่าอะไร ไม่ทราบครับ คำว่าปฏิมาเป็นภาษาบาลีแปลว่าเทียมหรือปลอมไม่ใช่แท้พระปฏิมาก็คือพระเทียมพระปลอม พระใหญ่น้อยที่เขาหล่อหลอมด้วยโลหะต่างๆเช่นทองเหลืองทองแดงทองสำริดทองคำหรือปั้นด้วยดินซีเมนต์ผงว่านผงเกสรดอกไม้ ล้วนเป็นพระปฏิมาหรือพระเทียมทั้งนั้นเขาทำขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจให้ผู้กราบไหว้ระลึกถึงองค์สมเด็จพระบรมศาสดาเท่านั้น พระเทียมเหล่านี้ไม่สามารถจะคุ้มครองผู้กระทำความชั่วได้ ต่อให้เก่งกล้าสามารถเท่าไรก็ไม่พ้นภัยพิบัติ โยมคงเคยได้ยินข่าวว่าเสือนั้นเสือนี้ถูกตำรวจยิงตายอยู่เสมอ เสือเหล่านั้นล้วนมีพระเทียมแขวนคอเต็มทั้งนั้นแต่ในที่สุดก็ต้องตายด้วยกระสุนปืน เพราะฉะนั้นอาตมาจึงไม่ให้พระเทียมแก่ใคร แล้วท่านจะให้พระอะไรแก่ผมล่ะครับ ชายหนุ่มถามพลางถอนหายใจ อาตมาบอกแล้วว่าจะให้พระแท้ก็ต้องให้พระแท้ พระแท้ก็คือตัวท่านเองใช่ไหมล่ะคะท่านจะเสนอให้ตัวเองใช่ไหม หญิงสาวกล่าวหัวเราะด้วยความภาคภูมิใจที่เข้าใจว่าตนรู้ดีว่าอาตมาจะให้อะไร ไม่ใช่อาตมาไม่ใช่พระแท้เป็นแต่เพียงสมมุติสงฆ์หรือพระโดยสมมุติเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นพระแท้คืออะไรให้เสียทีเถอะครับ ชายหนุ่มกล่าวขึ้นอย่างรำคาญเต็มทนอาตมาสะกดใจแผ่เมตตาแก่เขาแล้วก็พูดขึ้นช้าๆชัดถ้อยชัดคำ พระแท้มีสามองค์คือพระวิสุทธิคุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาคุณอาตมาขอมอบพระแท้ทั้งสามองค์นี้แก่โยม แล้วผมจะรับเอาได้ยังไง ชายหนุ่มถามงงๆพระแท้ทั้งสามนี้โยมจะเอาแขวนคอไว้เฉยๆไม่ได้แต่จะต้องเอาไว้ในตนทีเดียว คือโยมต้องทำตัวให้บริสุทธิ์เว้นจากความชั่วทางกายทางวาจาทางใจถ้าโยมทำได้ดังนี้โยมก็มีพระวิสุทธิคุณองค์แรกอยู่ในตนโยมต้องหมั่นศึกษาหาความรู้โดยการศึกษาเล่าเรียนการฟังการอ่าน การเข้าหาสนทนากับท่านผู้รู้จนมีปัญญาเฉลียวฉลาดรู้เห็นความเป็นจริงถ้าทำได้ดังนี้โยมก็มีพระองค์ที่สอง คือพระปัญญาคุณในตนโยมต้องมีความกรุณาประจำใจสงสารช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทุกโอกาสที่จะช่วยได้ ถ้าทำได้อย่างนี้ชื่อว่ามีพระองค์ที่สามคือพระมหากรุณาคุณในตน หนุ่มสาวทั้งสองนั่งนิ่งมองหน้ากันอยู่ครู่หนึ่ง แล้วฝ่ายชายก็พูดขึ้นพร้อมกับหัวเราะเยาะ แล้วพระแท้ทั้งสามองค์ของท่านนี้จะทำให้ผมคงกระพันชาตรีปืนยิงไม่ออกมีดฟันไม่เข้าได้อย่างไร อาตมาขอรับรองถ้าโยมมีพระแท้ทั้งสามองค์บริบูรณ์ในตนแล้วอย่าว่าแต่ยิงไม่ออกจะไม่มีใครมายิงโยมเสียด้วยซ้ำอย่าว่าแต่ฟันไม่เข้าจะไม่มีคนมาฟันโยมเลย กราบลาละครับชายหนุ่มกล่าวอย่างแค่นๆก้มลงกราบเพียงครั้งเดียวแล้วทั้งสองก็ลุกขึ้นเดินจากไปโดยไม่เหลียวหลัง อาตมามองตามเข้าไปจนลับหมู่ไม้พลางพูดกับตัวเองเบาๆโลกไม่ต้องการพระแท้แต่ต้องการพระเทียม แล้วก็หันไปมองดูระลอกน้ำในอ่างเก็บน้ำที่แล่นพริ้วเข้ากระทบฝั่งแล้วก็หายไป